สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกับรายการ The Intelligence Cyber News Report เชิญผู้ฟังทุกท่านมาพบกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับภัยคุกคามไซเบอร์ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ สำหรับสัปดาห์นี้จะมีอะไรที่น่าสนใจ เชิญมารับฟังกันเลยครับ เริ่มต้นที่ข่าวแรกครับ แพลตฟอร์ม X นำข้อมูลของผู้ใช้มาเทรน AI โดยข่าวนี้นะครับมาจากเว็บไซต์ Bleeping Computer รายงานเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม ปี 2567 ว่า แพลตฟอร์ม X หรือเดิม Twitter ได้เริ่มฝึกระบบปัญญาประดิษฐ์ในรูปแบบแชทที่มีชื่อว่า Grok AI โดยใช้โพสต์สาธารณะของสมาชิก X โดยไม่ได้แจ้งให้เจ้าของบัญชีทราบ เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม ปี 2567 ที่ผ่านมา ผู้ใช้งาน X บางรายได้สังเกตเห็นการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของเว็บไซต์ ซึ่งอนุญาตให้แพลตฟอร์มใช้ข้อมูลของตัวเองได้ สิ่งที่แย่กว่านั้นก็คือว่าการตั้งค่านี้เปิดใช้งานตั้งแต่ค่าเริ่มต้น โดยไม่ได้ถามเจ้าของบัญชี X เลย ทีมงานด้านความมั่นคงปลอดภัยของ X ได้ยืนยันว่าการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวรูปแบบใหม่นี้ ใช้ได้เฉพาะในเวอร์ชั่นของเว็บเบราว์เซอร์เท่านั้น และจะเปิดตัวสำหรับอุปกรณ์พกพาในเร็วๆนี้ นอกจากนี้ผู้ใช้งานบางรายยังได้ไปค้นข้อมูลเพิ่มเติม พบว่าแต่ก่อนนั้น Grok AI เนี่ยไม่ได้มีข้อมูลระบุรายละเอียดเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แต่ณปัจจุบันแล้ว Grok AI ได้อธิบายบนเว็บไซต์ของเขาเองว่าแพลตฟอร์ม X อาจจะนำโพสต์ของคุณเพื่อฝึกอบรม Grok ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่พบรายละเอียดดังกล่าว เนื่องจากการตั้งค่าการเก็บข้อมูลเพื่อฝึก AI เป็นการเปิดใช้งานตามค่าเริ่มต้น จึงเป็นไปได้ที่ X จะทำการฝึกแพลตฟอร์ม AI ด้วยข้อมูลสมาชิกมาแล้วระยะหนึ่ง อย่างไรก็ตามนะครับ การตั้งค่าผู้ใช้สามารถเลือกที่จะไม่เข้าร่วมการเทรน AI ได้ นั่นก็คือไปที่ Setting นะครับ แล้วเลือก Privacy and Safety แล้วไปเลือกที่ Data Sharing and Personalization แล้วเลือกทำการปิดซะนะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นการตั้งค่าความปลอดภัยส่วนบุคคล แล้วในด้านของการแชร์ข้อมูลและปรับเปลี่ยนในรูปแบบของคุณก็ทำการปิดซะ ปัจจุบันนะครับ บริษัทเทคโนโลยีหลายแห่งกำลังแข่งขันกันด้าน AI และแต่ละแห่งเนี่ยก็จะมีการแสวงหาข้อมูลอย่างต่อเนื่องเพื่อฝึกโมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือที่เราเรียกว่า Large Language Model หรือชื่อย่อ LLM อย่างไรก็ตาม แทนที่จะขออนุญาตเจ้าของบัญชี แพลตฟอร์มส่วนใหญ่กลับใช้ข้อมูลของเจ้าของบัญชีโดยไม่ได้แจ้งให้ทราบเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวของบริษัท OpenAI นะครับ เมื่อปี 2566 เคยถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเป็นเงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในกรณีละเมิดลิขสิทธิ์นำบทความนับล้านฉบับที่ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ The New York Times นะครับไปเทรน ChatGPT โดยไม่ได้รับอนุญาต และยังเจอฟ้องร้องอีกหลายคดีในปี 2566 ครับ ต่อไปพบข่าวที่ 2 กันครับ พบความเสียหายจากการละเมิดข้อมูลของ FBCS เพิ่มขึ้นจาก 1.9 เป็น 4.2 ล้านคน ข่าวนี้มาจากเว็บไซต์ Bleeping Computer รายงานเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม ปี 2567 ว่า หน่วยงานจัดเก็บหนี้หรือที่เรียกว่า Financial Business and Consumer Solution หรือชื่อย่อ FBCS โดย FBCS เป็นหน่วยงานจัดเก็บหนี้ของสหรัฐทำหน้าที่ในการจัดเก็บหนี้ที่ยังไม่ได้ชำระจากสินเชื่อผู้บริโภค การดูแลสุขภาพ ธุรกิจ สินเชื่อรถยนต์ และสัญญาเช่า สินเชื่อนักศึกษา รวมถึงสาธารณูปโภคครับ โดย FBCS ระบุว่าจำนวนผู้ได้รับผลกระทบจากการละเมิดข้อมูลในสหรัฐเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 4.2 ล้านคน ก่อนหน้านี้ FBCS ได้รายงานเมื่อปลายเดือนเมษายนปี 2567 ขณะนั้นพบการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลในสหรัฐราว 1.9 ล้านคน โดยตรวจพบร่องรอยการบุกรุกเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2567 รายงานฉบับถัดมามีการรายงานเพิ่มเติมเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2567 พบผู้เสียหายเพิ่มขึ้นอีก 1.3 ล้านคน รวมทั้งสิ้นเป็น 3.2 ล้านคน เมื่อไม่นานมานี้ครับ ในเดือนกรกฎาคมปี 2567 ทาง FBCS มีการรายงานสำนักงานอัยการสูงสุดของรัฐเมนสหรัฐ ระบุว่าผลกระทบต่อผู้ใช้งานมีจำนวนทั้งสิ้น 4,253,394 ราย ซึ่งในอนาคตก็ไม่แน่นอนเหมือนกันว่าความเสียหายจะเพิ่มขึ้นมากกว่าจำนวนนี้ไหมนะครับ จากการตรวจสอบการรั่วไหล ข้อมูลที่ถูกเปิดเผยก็จะมีชื่อเต็ม หมายเลขประกันสังคม วันเกิด ข้อมูลเกี่ยวกับบัญชี และหมายเลขใบขับขี่หรือบัตรประชาชนนะครับ โดยไม่ทราบว่าการละเมิดครั้งนี้ถูกแฮกเกอร์โจมตีในประเภทใดนะครับ และยังไม่มีกลุ่มแรนซัมแวร์หรือกลุ่มมัลแวร์ที่ค่าไถ่ใดออกมาแสดงความรับผิดชอบ บริษัทได้เพียงระบุว่าพวกเขาตรวจพบการเข้าถึงเครือข่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต อย่างไรก็ตามนะครับ FBCS ก็ได้มีการส่งข้อมูลแจ้งเตือนให้กับผู้ได้รับผลกระทบนะครับว่าให้ระมัดระวังผู้ไม่ประสงค์ดีเนี่ยจะใช้ข้อมูลของแต่ละบุคคลที่รั่วไหลในการฟิชชิ่งเพื่อหลอกลวงข้อมูลหรือว่าโจรกรรมทางด้านการเงินเพิ่มเติมครับ เอาข่าวต่อไปกันครับ ฝรั่งเศสและยูโรโพลกำลังคิดค้นวิธีการกำจัดมัลแวร์ PlugX ข่าวนี้มาจากเว็บไซต์ Bleeping Computer รายงานเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม ปี 2567 ว่า ฝรั่งเศสและยูโรโพลกำลังเร่งพัฒนาวิธีการการกำจัดมัลแวร์ PlugX ออกจากระบบคอมพิวเตอร์ในฝรั่งเศสโดยอัตโนมัตินะครับ ตัว PlugX ก็คือโทรจันการเข้าถึงระยะไกลที่ถูกพัฒนาโดยแฮกเกอร์ชาวจีน ซึ่งมีการใช้งานมาอย่างยาวนานครับ และถูกพัฒนาอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้สามารถจารกรรมข้อมูลทางไซเบอร์ได้อย่างบรรลุผล การปฏิบัติการครั้งนี้นะครับดำเนินการโดยศูนย์ต่อต้านอาชญากรดิจิทัลนะครับหรือว่า C3N ของ Europol และร่วมมือกับบริษัทรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ของฝรั่งเศสที่มีชื่อว่า Sekoia จากรายงานของ Sekoia นะครับได้ตรวจพบ PlugX เวอร์ชันที่แพร่กระจายผ่าน Flash Drive USB นะครับซึ่งเป็นเวอร์ชันที่แฮกเกอร์ได้ยกเลิกพัฒนาไปแล้ว แต่ยังคงแพร่กระจายโดยอิสระอยู่ทำให้อุปกรณ์ทั่วฝรั่งเศสเนี่ยติดไวรัสเกือบ 2.5 ล้านเครื่อง บริษัท Sekoia นะครับตรวจพบเครื่องที่ใช้คำสั่ง ping มากถึงแสนครั้งจาก host ที่ติดไวรัสทุกวันนะครับ และมีการเชื่อมต่อเครื่องโดยไม่ซ้ำประมาณ2ล้าน5แสนรายการจาก 170 ประเทศในเวลา 6 เดือน พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นการส่งข้อมูลไปยังประเทศภายนอกนะครับ โดยบริษัทด้านความปลอดภัยได้เข้าถึงระบบ botnet ของ PlugX เพื่อระงับคำสั่งไปยังอุปกรณ์ที่ติดไวรัสได้ อย่างไรก็ตามมัลแวร์ก็ยังคงทำงานอยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์ทำให้มีความเสี่ยงที่ผู้ไม่ประสงค์ดีจะเข้าควบคุม botnet และแพร่กระจายไวรัสอีกครั้งนะครับ ในประโยคนี้ความหมายก็คือว่า บริษัทการรักษาความปลอดภัย Sekoia เนี่ยได้มีการเข้าถึงตัว PlugX ของแฮกเกอร์และได้มีการระงับยับยั้งอุปกรณ์ที่ติดไวรัสครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ได้ระงับยับยั้งแค่ process เท่านั้น แต่ก็ยังมีมัลแวร์ที่ยังค้างอยู่คอมพิวเตอร์ ซึ่งอาจจะมีความเสี่ยงที่ผู้ไม่ประสงค์ดีเนี่ยจะเข้าควบคุม botnet และแพร่กระจายไวรัสอีกครั้ง Sekoia เนี่ยเสนอกลไกการทำความสะอาดอีกวิธีหนึ่งโดยมีการสร้าง PlugX ขึ้นมาใหม่นะครับ และใช้ตัว PlugX ที่ Sekoia สร้างมาใหม่เนี่ยออกคำสั่งลบตัวเอง เมื่อ PlugX ของเราเนี่ยถูกลบทำให้ PlugX ของแฮกเกอร์ถูกลบไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็น Sekoia Solution นะครับ เนื่องจากแนวทางดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นการลุกล้ำและอาจจะนำไปสู่ผลทางกฎหมายนะครับ แต่อย่างไรก็ตามวิธีการดังกล่าวเนี่ยขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของทีมตอบสนองฉุกเฉินด้านคอมพิวเตอร์หรือ CERT นะครับ และหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย รวมถึงหน่วยงานด้านความปลอดภัยไซเบอร์ระดับชาติของประเทศนั้นๆด้วยนะครับ นอกจากนี้ทาง C3N ได้ห่วงกังวลในห่วงของการจัดงานโอลิมปิก 2024 ของฝรั่งเศส ซึ่งมีการเฝ้าระวังทางด้านไซเบอร์ โดยทางการฝรั่งเศสเนี่ยได้ให้หน่วยงานความมั่นคงเฝ้าระวังความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์อยู่ในระดับสูงนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ติดมัลแวร์ PlugX พบในระบบในฝรั่งเศสกว่า 3,000 รายการ จึงถือว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้นะครับ ด้วยเหตุนี้การกำจัด PlugX เนี่ยจึงเป็นวิธีที่ต้องรีบดำเนินการให้รวดเร็วนะครับ ไม่ใช่แค่ฝรั่งเศสยังรวมถึงประเทศใกล้เคียงอย่างมอนตา โปรตุเกส โครเอเชีย สโลวาเกีย และออสเตรียด้วย โดยการดำเนินการฆ่าเชื้อเริ่มต้นในวันที่ 18 กรกฎาคม ปี 2567 ที่ผ่านมา และคาดว่าจะดำเนินการไปอีกหลายเดือน จนกระทั่งเสร็จสิ้นจริงๆในช่วงปลายปี 2567 นะครับ หน่วยงานแห่งชาติเพื่อความปลอดภัยทางระบบสารสนเทศหรือ ANSSI จะแจ้งให้เหยื่อในฝรั่งเศสทราบเป็นรายบุคคลหากตรวจพบพฤติกรรมที่เป็นภัยคุกคามที่เกิดจาก PlugX นะครับ เป็นการเกิดภัยคุกคามในเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล แต่สิ่งที่น่าสังเกตคือไวรัส PlugX ชนิดนี้เนี่ยแพร่กระจายผ่านไดรฟ์ USB ที่ติดไวรัส และยังไม่ทราบแน่ชัดว่าวิธีของ Sekoia จะสามารถลบมัลแวร์ออกจากอุปกรณ์ได้อย่างหมดจดหรือไม่ จึงขอแนะนำให้ผู้คนเนี่ยที่ใช้แฟลชไดรฟ์เสียบเข้ากับห้างร้านหรือสถานที่อื่นๆ ที่มีการเชื่อมต่อผ่าน USB เป็นจำนวนมากในแต่ละวันนะครับ ให้หมั่นสแกนอุปกรณ์ของตนภายหลังจากการเชื่อมต่อกับระบบต่างๆ และเป็นไปได้นะครับ ควรหลีกเลี่ยงที่จะใช้ USB กับห้างร้านอื่นๆเลย เพื่อป้องกันการติดไวรัส PlugX ต่อไปพบข่าวที่ 4 กันครับ SAC ปิดกั้นการเข้าถึง Google และแอปพลิเคชันส่งข้อความ Signal สำนักข่าว Radio Free Asia ได้รายงานข่าวเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม ปี 2567 ว่า สภาบริหารแห่งรัฐของเมียนมาหรือชื่อย่อ SAC ปิดกั้นการเข้าถึงแอปพลิเคชัน Google บางตัว และแอปพลิเคชันส่งข้อความ Signal ซึ่งเป็นที่นิยมให้ผู้ใช้สามารถส่งข้อความโทรศัพท์ และส่งไฟล์ข้อมูลได้อย่างปลอดภัย หากต้องการใช้งานจะต้องเชื่อมต่อกับบริษัทเครือข่ายเสมือนหรือ VPN ซึ่งรัฐบาลมีคำสั่งห้ามติดตั้งและเริ่มสุ่มตรวจสอบโทรศัพท์ของประชาชนตั้งแต่ปลายพฤษภาคมปี 2567 ที่ผ่านมา โดยปัจจุบัน SAC ได้ปิดกั้นการเข้าถึงแอปพลิเคชัน Facebook Message Instagram WhatsApp รวมถึงแพลตฟอร์ม X และสื่อเว็บไซต์อิสระบางแห่งนะครับ ซึ่งการปิดกั้นของสภาบริหารแห่งรัฐเมียนมาเนี่ยจะมีนัยยะทางการเมืองที่สำคัญหรือไม่นะครับ เพราะว่านอกจากการปิดกั้นแอปพลิเคชันที่เราสื่อสารทั่วไปอย่าง Facebook Instagram WhatsApp และ X SAC เนี่ยยังปิดกั้นแอปพลิเคชันส่งข้อความอย่าง Signal ซึ่งยังไม่เป็นที่นิยมมากนักนะครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับสัปดาห์หน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน The Intelligence Sharing Channel นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ